มารอกันนานไหมครับทุกคน ร้อนกันไหมเอ่ยข้างหลัง คนดูที่นี่จริงใจดีนะครับคนดูที่นี่จริงใจดี เป็นยังไงบ้างฮะ นี่มานั่งจองที่กันเลยเหรอครับ ดูได้จากมีกระโปรงกระเป๋ามีของกินโอ้ชิลขนาดนี้เลย ชิลขนาดนี้เลยเหมือนคอนเสิร์ตโลกดนตรีนะครับ ดูกันแล้วก็มีตรงไหนฮะ ด้านหลังสวัสดีนะครับด้านหลังนะครับโอ้ที่ยืนกันอยู่ ร้อนไหมเอ่ย ร้อนใช่ไหมถ้าเดี๋ยวเราเอารถบัสบขสวิ่งเข้ามาชนสักคันหนึ่ง เพื่อเปิดพื้นที่ให้ได้มีลมเข้านะครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม nonttanont นะครับสวัสดีครับ ดีใจจังเลย คนดูมาเยอะมากนะครับเนี่ย ดูไม่ออกเลยว่าเป็นวันสำคัญนะครับ ไม่ธรรมชาติเลยนะครับ วันนี้นะครับดีใจมากๆนะครับและวันนี้ครับเราอยู่กับงาน ส่งเสียงยกสยามหนึ่งที่ โอ้โหน่ารักมากนะครับทางยกสยามนี่ตอนแรกติดต่อเข้ามานะครับ แล้วก็ผมเนี่ยจริงๆมันอยู่ในช่วงที่พักฟื้นนะครับคุณหมอบอกให้พักฟื้นเราก็เลยจะยังไงดีเกรงใจทางยกสยามด้วยนะครับยกสยามนะครับน่ารักกับเรามากนะครับเขากางวันที่ให้เราเลยนะครับ คุณนนท์ครับได้วันไหนบ้างครับ ผมก็เลยบอกว่าถ้างั้นเอาวันที่4ไปเลยครับ เพราะว่า รู้สึกว่าเป็นวันที่ ถ้าจัดแถวนี้เนี่ยทุกคนจะเดินทางมาสะดวก เพราะนั้นก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยพักพรุ่งนี้แล้วกัน อะไรนะฮะ ผมเชื่อไหมครับผมได้ยินเป็นคำอื่น ได้ยินเป็นอะไรไม่รู้ได้แหละแต่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยรู้สึกว่าดีใจมากดีใจมากที่ตัดสินใจเลือกวันนี้ให้กับทางยกสยามนะครับแล้วก็ทุกๆคนมากันหนาแน่นมากนะครับเอาเป็นว่าทนร้อนกันหน่อยทุกคนโอเคไหมฮะ ผมไม่รู้จะเพิ่มพัดลมยังไงนี่ที่ยืนแมวยังไม่มีเลยฮะ ที่ให้แมวอยู่ยังไม่มีเลยนะครับนี่ต้องนั่งขอบเสากันแล้วนะครับ ซึ่งด้านหลังเนี่ยไม่ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ไกลนะครับอยู่ใกล้นี่ก็เหมือนไม่ต่างกัน สิ่งที่เจอก็คือกระดูกคอเคลื่อนนะครับเพราะว่า ไม่เคยดูคอนเสิร์ตที่สูงขนาดนี้เลยใช่ไหมฮะ นี่เป็นนักร้องที่สูงที่สุดแทบจะในประเทศแล้วนะครับแต่ว่าจิตใจเนี่ยต่ำที่สุดในวงการเลยนะครับ ยินดีด้วยยินดีด้วยเพราะฉะนั้นถือว่าหักล้างกันได้หักล้างกันได้ วันนี้ทุกคนครับ แน่นอนว่าเพลงผมเตรียมมาหลายเพลงมากซึ่งเป็นเพลงเดิมๆเลยครับที่ผมเคยร้องนะครับ ก็เป็นเพลงที่แน่นอนว่าทุกคนมาเจอนนท์ธนนท์ก็อยากฟังเพลงของนนท์ธนนท์นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวขอดูพฤติกรรมก่อน ว่าแบบว่า ทุกคนสามารถ enjoy ไปได้ขนาดไหนนะครับถ้าเกิดว่าสนุกไปด้วยกันได้เดี๋ยวเราดูให้เรามีเพลงอะไรบ้าง โอเคไหมฮะ งั้นเริ่มจากซิงเกิลใหม่ล่าสุดของผมดีกว่าเพลงนี้ชื่อเพลงว่าความรักกำลังก่อตัวนะครับร้องไปด้วยกันนะฮะ จะเสียงดีอย่างนี้ทุกครั้งนี่ก็ดีซะ มาด้วยกันนะฮะ